ดีค่ะมาเข้าครัวอีกแล้วนะจ๊ะเนาะขอแก้มือเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ฟักทองเป็นลูกนะคะ จะมาทำสังขยานะจ๊ะเนาะ ไข่สองฟองเหมือนเดิมไม่มีไข่เป็ดนะจ๊ะเนาะวันนี้ มี ใบเตยนะจ๊ะเนาะเพื่อ รสชาติความหอมนะจ๊ะ เตรียมพร้อมนะจ๊ะเนาะ ก็จะมีแค่นี้นะคะ เกลือ อันนี้เป็นน้ำตาล ปี๊บเนาะจ๊ะเนาะหรือว่าน้ำตาลตะนกเนาะค่ะ ก็ ใส่ ลงไป มันจะเป็นแบบลักษณะ ไม่ใช่แบบเป็นก้อนเนาะค่ะเนาะมันละลายง่ายเนาะค่ะเนาะ โอเคติ๋มก็จะพอนะคะอันนี้คือ กะทิที่ติ๋มเหลือนะคะติ๋มเอาใส่ช่องฟิตเนาะค่ะเนาะก็มาละลาย นะคะ เลยลงมือทำกันเลยค่ะ อันนี้มันแข็งๆนี่ติ๋มก็จะตักใส่ เตรียมหม้อซึ้งมาแล้วเนาะค่ะ ให้มีกลิ่นหอมเนาะค่ะ ติ๋มก็จะตัดลงไป อันนี้ติ๋มล้างสะอาดแล้วนะคะพี่ๆ มือล้างสะอาดแล้วนะคะ ก็จะมาขยำให้หอมนะคะเนาะ ขยำก่อน โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวค่อยมาดูนะจ๊ะเพราะว่าการทำนี้คือมันหลายขั้นตอนนะจ๊ะเนาะทำคนเดียว จ้าเพื่อนๆจิ๋มก็ได้ จัดการ แช่งาขาวนะจ๊ะเนาะวันนี้ใส่งาขาวอย่างเดียวจ้า ก็จะเอาน้ำออก ให้สะเด็ดน้ำก่อนเดี๋ยวติ๋มก็จะใส่ในฟักทองนี้นะคะ อันนี้คือ กรองเอาฟองออกแล้วจ้า นี่นะคะ ก็จะเอางาใส่เนาะจ้ะเนาะ งาใส่ในข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยน้ำก็เมื่อไหร่จะหยดหมดเนาะจ้ะ อ่ะช่างมันช่างมัน น้ำสะอาดนะคะพี่ๆ สูตรใครสูตรมัน น้ำตาลติ๋มก็ไม่ได้ตวงนะคะ ติ๋มใส่ประมาณ2ช้อนเนี่ยค่ะ เพราะติ๋มไม่ชอบหวานเนาะ โอเค ติ๋มก็จะเอาน้ำกะทิใส่ลงไปนะคะเนาะ ปึ๊บ น้ำกะทิกับไอ ไข่เนาะค่ะ กับ ขยำใบเตยนะจ๊ะ นี่ค่ะ โอเคไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ฟักทองกะไม่ถูกนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็เป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีแรกว่าจะใส่ลูกเกดไม่ใส่แล้วจ้ะ มารอดูแล้วจ้ะเนาะ แล้วก็เตรียมน้ำไปต้มให้เดือดก่อนนะจ๊ะเนาะ ค่อยเอาสังขยาไปใส่ ปริมาณนะคะติ๋มกะนะคะ เกลือประมาณ1ช้อนชานะจ๊ะเนาะ1ช้อนชานะจ๊ะ แล้วก็น้ำตาล เนี้ยค่ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะเนาะ นะคะน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็ใส่ไป2ช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ เพราะว่าติ๋มก็ไม่ชิมเนาะติ๋มไม่ชอบหวาน ติ๋มก็จะเอาเนี่ยค่ะน้ำหัวกะทินะคะเนาะ หยอดลงไปให้สวยงาม ให้หน้าตาสวยงามเนาะค่ะเนาะ โอเค เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะล้นนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่สุกนะจ๊ะเนาะว่าจะน่าทานไหมหรือว่าน่ากินหรือเปล่านะจ๊ะเนาะ ค่ะย้ายมุมนะจ๊ะเนาะ อันนี้น้ำก็เดือดแล้วนะติ๋มก็จะหรี่ไฟนะคะ ไฟปานกลางเนาะค่ะเนาะ ก็จะเอาฟักทองที่เตรียมมา วันนี้มีฝาปิดนะจ๊ะเนาะ ใส่ นึ่งไว้ประมาณสักชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงครึ่งเนาะจ๊ะเนาะ มาตรวจดูว่าความสุกเนาะจ๊ะเนาะ นี่หลักค่ะ เป็นอัน ตั้งไว้ตรงนี้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวรอดู ตอนสุกว่าจะน่ากินไหมเนาะจ๊ะเนาะประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่ง โอเคเหตุผลที่ใส่เสื้ออย่างเงี้ยมันอุ่นจ้ะ <laughs> อากาศเย็น โอเคเดี๋ยวว่าใส่เสื้อแต่เสื้อตัวเก่านะคะเนาะ ค่ะสังขยาก็สุกแล้วนะคะ อุ้ย นี่จ้าหน้าตาสังขยา ระหว่างรอสังขยานะจ๊ะเนาะ อันนี้ใบแมงลัก หรือว่ายอดแมงลักค่ะเขากำลังจะออกดอกนะคะเนาะต้องตัดแต่งเขาค่ะ ถ้าเขาปล่อยให้เขาดอกเขาแล้วเขาจะ ต้นจะไม่สาวนะจ๊ะเนาะดู สองต้นนะคะพี่ๆเพื่อนๆมาดู สังขยากันนะจ๊ะเนาะวันนี้หน้า ทำอีกวันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ จะน่ากินหรือเปล่าเนาะน่าจะเนาะ ว้าว รอบนี้สวยจ้า เพื่อนๆจ้า นี่โชว์เลย นี่จ้า นี่ค่ะ อุ้ยร้อนอยู่ สวยเลยแหละ จ้ารอบนี้สวยเลยพี่ๆเพื่อนๆอันนี้ติ๋มรอให้เย็นก่อนเนาะ สวยเลยรอบนี้จ้ะ มาเด้อมาใครจะกินสังขยา เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ นี่ ว้าว อันนี้ครั้งที่สองนะคะ ชิมก่อนเนาะ สวยมากเลยค่ะรอบนี้เพราะมันเป็นลูกเนาะจ้ะเนาะ รอบก่อนแค่ครึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะ นี่ โอ้โอ้ ชิมไส้ก่อน หวานกำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋า อร่อยมากเลย ทำขายก็ได้จ้ะ เดี๋ยวจิมจะเขียนบอกเนาะจ้ะเนาะ ปริมาณของจิมใส่นะคะส่วนมากก็จะ กะ <laughs> ไม่ได้ตวงเนาะจ้ะเนาะ ไม่หวานเกินไปอ่ะ โอเคนะคะ จิมก็ชิมให้ดูแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็จะไม่กินให้ดูนะคะ แค่ว่ามาลุ้นว่าสวยไหมอย่างนี้นะจ๊ะ สวยมากโอเคนะคะติ๋มก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ติ๋มเนาะจ้ะ นี่แหละค่ะอยู่บ้าน หาอะไรทำเนาะจ้ะ น่ากินไหมมาเด้อมาแบ่งเอาเลยจ้ะเด้อ รอบนี้สวย ทำได้แล้วเยี่ยมนะคะเนาะ บ๊ายบายนะคะ